AB Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผมปะกันแล้วครับที่อ่างเก็บน้ำแม่วังซ่านนะแต่ก็เหมือนเลยนะหลายวันเลยนะครับที่ไม่ได้ปิกมาอย่างที่นี่นะวันนี้เป็นสไตล์เดิมอยู่ครับตกปลาหน้าดินบนเรือนะครับมาคนเดียวเหมือนเดิมนะตอนนี้ลงไปแล้ว3 คันนะครับเอามา5 คันแต่ลงไป3 คันก่อนนะแล้วก็ผมเตรียมเบ็ดสปิวมาตัววันนี้เดี๋ยวจะเล่นสปิวตัวนะครับ คือ ล่าสุดเตรียมมานะเอากองโยนลงไปปลานิลในมุงปลาสโตกในมุงเยอะเลยนะครับผมแต่ก็ปลาแก้วซ้ำก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ เจ้านี้มาถึงนะครับมีคนใส่ขายกลางอ่างเต็มบึดเลย <laughs> แต่บริเวณใกล้ๆเขาเนี่ยมันมีใครมานะครับมา เดี๋ยวลองดูครับวันนี้นะ หลังจากที่ห่างหายไปเมินนะส่วนเหยื่อ เลี้ยงหน้ากระดานกันเลยนะครับผม อันนี้ สองตัวนี้ผสมกันนะเจ๊ทกแบบสปิวหมายธรรมชาตินะ เหยื่อตกปลาเก็ตสูตรพิเศษ AB ผสมแยมปังให้หน่อยนะครับเพิ่มความหอมเพิ่มการแตกตัวนะ เหยื่อมักนี่ติดเจตีหน้าดินวันนี้นะเพิ่ม ลำแดงและขนมปังโซดลงไปนี่ ตัวเบ็ดก็เหมือนเดิมนะครับฝากความหวังไว้กับเบอร์9ยามาโต้อิซึมานะครับก้นห่วงหรือตูดห่วงนะ นี่ อุปกรณ์ตกสปิวนะ ก็เป็นชุดกลางนะครับสปิวชุดกลางสาย10 ปอนด์เองนะครับ หวังผลก็แค่ปลานิลกับปลาสโตกนะหายีซกกินนะไม่ได้แน่นอนนะครับสาย10 ปอนด์นี่นะสายหน้าก็ลดหลั่นไปตามนั้นนะครับตัวเบ็ดนี่มันแก่งอยู่แล้วแหละนะแต่สายนะมันจะสู้ไม่ได้เบอร์7นะครับยามาโต้อิซึมาไอนี่ ลองที่ล้อหน้าดินลากเขาก็ ตกสปิวไป ใจหูฟังหน้าดิน <laughs> โดนแล้วครับ เฮ้ย ไปยังไงเนี่ย แก้มช้ำสปิว ท้ายเรือมีตอดครับลงไปมีตอดเลย หน้าดิน คันขวาตอดขยึกขยึกกันซ้ายก็ตอดขยึกขยึก แต่มันยังปุ่ง แล้ว ไปแล้วไปแล้ว โดดโดด โดดสองยกสามยกเลย อันนี้ทิ้งก่อน โดดโดด ไปไหนเนี่ย ไปไหน มาทำไมตรงนี้ มาดูตรงนี้ มา ตัวแรกครับ กินด้านท้ายเรืออย่ามุดอย่ามุด เฮ้ยมุดเฮ้ยตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายแล้ว มุดลัก อะไร ไปไหนแล้ว อุ้ยแย่แล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย มุดลักว่ะ เฮ้ยแย่แล้วเว้ย เฮ้ย บันเทิง ป่ามุดเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วครับ ตัวแรก ป่ามุดครับ พลาด ตายห่าแล้วเว้ย ตัวแรกไปเลย ไปแล้วตัวแรกนะครับกินตัวแรก ไม่ได้สักกำ ยื้อมา มามุดต้องเรือแล้วก็มาพันเอากับ ลักที่เรามัดเรือไว้นะหลุดไปเลย ยี่อย่างมันไม่ได้ เฮ้ยแล้ว ตีลงไปแป๊บเดียวคันเดิมกระดึกกระดึกละ อะไร น้อยก็ มีกระป๋าอี้ออกมากินเบ็ดอ่ะเฮ้ย ก็ปลานิ้นปลาสโตกเต็มกล้องนี่ ไปแล้ว ไปแล้ว คันเดิม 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 เสร็จครับตัวแรก เสร็จ เปิดหน้าล็อก ตัวแรกมาแล้ว ตัวนี้ไม่ถึง10 โลนะครับ แต่ก็มี7มี8อยู่แล้ว คันเดิมเลยคันเดิมที่มุดเข้าปื้ดตะกี้นะ ประมาณตัวนี้น่าจะ7แหละตัวปูครับดู น้ำเชือกกระชุดเลย ลุยต่อ คันซ้ายตอดแหงเฮ้ยตึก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 เฮ้ย โอ้โห ลมโคตรแห้งเลยครับตอนนี้ เอ้ยจ้องจะบิน เฮ้ย เฮ้ย จ้องซ้ำพิการเลยนะเว้ย <laughs> ปุ๊ด อย่านะอย่านะ โอ้เอาได้ดีลมแห้งมากครับ รอดูสักคำเนาะถ้ามัน มายุดมาไหวจริงๆเขาก็ พักก่อนแล้วก็มาใหม่นะครับวันนี้โอ้ ยังรับเรือ โอ้ มาหน่อยมาหน่อยเขย จังจะบิน คือลมมันมาทางนี้ครับเนี่ยตรงที่กว้างๆแล้วเพิ่นเนี่ย แห้งมากเดี๋ยวผมจะลองย้ายจุดไปอยู่ที่มุ้งเก่าพุ่นนะคือตรงนั้นมันจะลักษณะอยู่ ไม่แน่ใจว่ามันจะก้อยกว่าตรงนี้ก่อนนะมาเดี๋ยวลองดู เขมรอพยพ นี่มัดเข้าขอบกรอบนะครับ แหมกรอบที่เขาทำไว้นะมาลองดู ลมสีเบานะตรงเนี้ย ถ้ามันไหวจริงๆ ก็ว่ากันใหม่ลองดูก่อน ลองดู ลงไปแล้ว ครบเสร็จ มาลองดูครับผม แหมจุดหนึ่ง <laughs> ตอนนี้กำลังเตียง นะ ก็มันก็คงบ่ไหวแล้วแหละนะครับคือเรือมัน นะครับมันป่าก็คงมากินแล้วแหละบรรยากาศเนี่ย ไปเดี๋ยวก็ พลิกไว้ตั้งหลักเดี๋ยวก็มาใหม่นะครับผม ในวันสองวันนี่แหละ เดี๋ยวดูพยากรณ์ดีๆวันนี้ ก่อนจะมาผมก็ดูนะลม18ลม18 18โอ้วันนี้18แล้วกันเนี่ย30ปลาย <laughs> โอเค ในตัวเดียวครับ กินสองตัว ตัวแรกอะใหญ่นะว่าปลารูดปลาพูดมันต้องใหญ่เสมอแต่มันก็จะใหญ่แต่นะหันตัวอยู่มันโดดสองตลบเป็นปลาตัวแม่นะครับก็10 บวกนั่นแหละแต่มันหมุดต้องเรือนะครับตกเมาหัวขนาดตัวนี้ ไป เดี๋ยวขอปิกมาใหม่ครับผม ยังมาปิดคลิป เช้าวันใหม่ ตื่นนอนคล้ายๆกัน มีชีวิตถึงวันรุ่งเช้าตื่นนอน เหมือนกัน ดังวานซืน หวังแค่เพียง ผ่านวันได้พ้นวัน สวัสดีเจ้าของแฮมวันครับผมมา ลุยต่อนะ ตกปลาหน้าดินอ่างเก็บน้ำแม่วังส้านบนเรือนะครับผม แต่ว่าวันซืนน่ะ มาก็คือเจอลม <laughs> โคตรแห้งเลยนะครับได้ไปตัวเดียวเองโดน2ตัวนะครับเกินวันนะวันนี้ปิกมาซ้ำนะครับเปิดสตาร์ทด้วยจุดใหม่นะครับ นี่ผิดกรอบที่เราทำที่เยอะยีโซกับน้ำพริกมี่เนี่ยเล่นไป4ตัว5ตัวแล้วนะมุงเนี่ยครับนี่ลองมามัดตัวนี้เหรอตัวนี้ปกติตรงเนี้ยจะเป็นจกแน่เนาะวันนี้ลมมันเปลี่ยนทิศอย่างไรมุมมันวางก็เลยลองมานะเล่นบึดก็ไปบนจุดเดิมกลางหน้าบนนะครับ ลองนี่สัก 2-3 ชั่วโมงแล้วกันนะนี่ลงไปแล้ว5คันนะครับด้านหลังเรือ3คัน ด้านหน้าเรือตีไว้ตั้งสันอ่าง2คันนะครับมา นี่มีเปืนตัวมา1ลำนะครับนักแกะนะเหยื่อก็เป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับเหยื่อหมัก AB นะครับ ตัวเบ็ดเบอร์9ยามาโต้มาลองดู มาแล้วครับนักแกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เราระวังสายเบ็ดปลาหลวงเบ็ดปลาหลวง จับสปิวเอ๊ะ
สปิว
ถ้ามานี่ได้กี่ตัวล่ะ
ฮะ
ได้กี่ตัวล่ะ
ตัวเดียวอยู่
ตัวเดียวอยู่
ตัว2 โล
2 โลโอ้ลูกวะนี่ ของดีไป
ขอบคุณครับ
โถว่าอย่ามางามแต่งามว่า
โอ้เจ็บเอว
โอ้
เดี๋ยวมาเยอะ
ลองดูลองดูครับมา
ครับผม
หมาน
มือได้ป่าโทรห้องหน่อยมาตักหน่อย
โอเคโอเค
อันนี้มือตักออกมา
<laughs> ผ่านไปแล้ว ชั่วโมงกึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไป ย้ายไปอยู่กลางอ่างดีกว่าครับพอออกมาด้านนอกก็ลมมาเลย เอ้าลุยต่อ ตอนนี้เกือบ9 โมงแล้วนะ ยังไม่กระชากเลย มา ไม่น่าจะพลาดนะวงเนี้ย โอเค เกินไปหมด9 โมงเองวะเนี่ยลมมาแล้วมาเร็วเกิน เอ้ย ปลาอะไรกินเบ็ดกระดึกกระดึกขึ้นมาดูสิจ้า เฮ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยา มาแล้วตัวแรกสโต๊กนี่เองไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับอุ้ยไปแล้วครับอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ ไม่อยู่ว่ะ โหง่างหรือเปล่าวะ รุดเฉยเลย โอ้รุดได้ไงอ่ะ โอ้รุด โอ้วิ่งอย่างเร็วเลย ไปซะแล้วครับตัวแรกโอ้โห ดึงเบรกออกไปแบบ speed คือวิ่งขนาดอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นยี่สก เทศหรือยี่สกไทยนะครับป๊าดแบบ โว้ยกว่าคู่ตัวที่กินมาเลยนะ แต่เสียดายรุดที่แรกก็นึกว่าของง่ายนะครับผมเบรกมัน น่าจะปากฉีกนั่นแหละว่าผมถูหน้าลอกมันยุด มันก็ซุยไปเลยเฮ้ย ไปแล้วไปมันตกแล้วครับผม ไปมันตกแล้ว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  ไปมันตกแล้วก้องขวาไป โดดละ เกี่ยวหลังขวาไป เกี่ยวขันขวาไป เกี่ยวขันขวาไป เฮ้ย นี่มีต่อวะ เฮ้ย โอ้ นี่มีต่อวะ เอ้าอะไรอย่างวะ โอ้นี่มีต่อ มันได้เอาเบ็ดขึ้น เอาเรือออก เอาเรือออกครับ โอ้ซักเยอะใช่ไหม เรือออกเรือออก โอ้ยสัตว์ ต่อก็มาบอก นี่มีต่อ อยู่เปล่าวะ โอ้ยยังวะ เสาไฟเก่าหรือว่าตูบเก่าหรือเปล่า อุปสรรคเยอะชิบหายเลยวะ รู้หรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ยเบื่อชิบหายเลยว่ะ โขง่างไปเลย ติดลูกตุ่มแหน่งเอ้ย ตัวที่สองไปแล้วครับผม มันไปหวันเอาตัวถ่วงที่เขาใส่ข่ายอ่ะจะเป็นตัวถ่วงมันนะ เขาใส่ทิ้งไว้อ่ะ โอ้โหโอ่งง่างไปเลย โอ้เสียดาย เฮ้ยคันนี้มีอาการ เอาติดโอ้ยสโต๊กนี่ว่า นึกว่าสัตว์ใหญ่ น่าจะติดแล้วแหละ น่าจะติดแล้วแหละ ตัวขนาดนี้ได้ <laughs> โอ้เอาละกันนะ เป็นไงบ้าง
เยี่ยม
ฮะ ป้าปะ
ปั๊ม
เหมือนกัน ฮะโอ้
ป่าเอก
ลาย
ป่าเปิดนะ
นั่น ปามมาจับมือหน่อยจับมือหน่อยปาม
เว้ย
<laughs> เกือบ5 โมงแล้วครับผม โดน2 ตัวทั้งวันไม่ได้สักตัว อันนึงก็ลุดอันนึงก็ไอ คอง่างไปแหนะครับคอมาซ้ำแบบกำมาพุกหัววางมันฮือพุกมันฮือก็มาแบบกำ <laughs> เอาจนได้